สวัสดีจ้า พี่น้องสุขุสุคน สบายดีกันอยู่เนาะจ้ะเนาะขั่วพริกพี่น้องสิเฮ็ดลาบไก่ขั่วพริก บ่ขั่วหลายพี่น้องขั่วน้อยๆ ขั่วน้อยๆบัดนี้คันหมดก็ขั่วใหม่จังซี่มันจังหอมคันขั่วไว้โดนหลายมันบ่หอมพี่น้อง บ่มีหยังอั่นให้เบิ่งดอกอันขั่วพริกจิกๆจอกๆเอามาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เสียงดังในอีหลามันสับไก่ อีหลามันสับไก่ให้แม่ สิลาบไก่ก็เลยให้อีหลาสับไก่ให้ ลำมัก พี่แม่กระเด็นออกก็มียังบ่ทันได้ตายพริกก็ได้พริกแห้งอยู่เฮียนเด้นี่จ้าปลูกเอา นี่หน่วยใหญ่บ่นี่ ปลูก เอาอยู่เฮียนหลายๆมาตากแห้งไว้จ้ากินได้โอ้กินได้เป็นปีหมายความว่าเวลานั้นก็เอามาขั่วทีละเล็กทีละน้อยมามันหน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยเผ็ดเด้พริกอันนี้ มันบ่คือพริกก้นซันเนาะ หลายๆเต็มสวนอยู่เก็บมาตากแห้งเอา เก็บมาตากแห้งเก็บมาตากแห้งใกล้หมดแล้วเพราะว่ามันสิเข้าหน้าหนาวเนาะ วันนี้มันก็ตอนนี้เป็นดอกเต็มต้นอยู่กำลังสิเป็นใหม่ เสียงลูกสาวสับไก่พี่น้องแมว ไม่อย่างว่าพี่น้องเอ้ยอันขั่วพริกมาให้เบิ่งซื่อๆ อันตำข้าวคั่วหัวก็แล้วตำข้าวคั่วแล้วแล้วก็มาขั่วพริก อันเหม็นกลุ่มเฮียนอยู่ค่อยพยพยาสิจามแต่เบิ่งเปียงบ่เสียมันเหม็นบักพริกพี่น้องก็เปิดประตูเปิดหน้าต่างแล้วล่ะมันก็เหม็นคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังได๋ได้ ลืมละเริ่มสินั่นละ สบายดีบ่จ้าสบายดีสุขุสุคนเนาะจ้าเนาะ ไอ้ปีก็จังซี่แล้วเรื่อยๆมีหยังก็เฮ็ดกินไปตามประสา ตามประสาบ้านๆบ้านนอกเฮานี่ อยู่แบบบ้านๆบ่เรื่องมากอยู่สบายๆ เอามือกลับก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพริกมันงอกๆแงกๆเห็นไหม มันเป็นงอกๆพริกมันบ่ตรงเห็นบ่มันใหม่ๆจักหน่อย ตำบัดนี้โอ้ งามพริกอันนี้บ่ค่อยเผ็ดพี่น้องเอ้ย บักพริกหวานบ่ฮู้สมัยก่อนนั่นเพิ่นมีนิทานเล่าให้ฟังนะว่าคนทุกข์คนยากเนาะเฮ็ดจังได๋คือสิรวยว่าซั่นว่าบัดนี้เพิ่นว่าอยากรวยก็ปลูกพริกติปลูกพริกหวานว่าซั่นว่าปลูกพริกหวานปลูกยามไหนก็บ่หวานเพิ่นว่า ปลูกยามไหนมาซิมเบิ่งมันก็บ่หวานก็เผ็ดคือเก่าปลูกจนบัดนี้บ่มีหม้องเก็บเอาไว้เอาไปขาย โอ้ข้อยสิจามแล้วพี่น้อง <coughs> รวยบัดนี้ บัดได้แท้เพิ่นบอกให้เป็นเฮ็ดทำมาหากินขยันเนาะพี่น้องเนาะมันจังสิรวยเพิ่นว่า เพิ่นตั๋วให้ไปปลูกพริกหวานปลูกได้ก็บ่หวาน โอ้ยบัด <coughs> พอแล้วพี่น้องว่าพริกเข้าคอข่อย ข่อยสิเอาไปตำแล้วพอแล้วมันพอแล้วบ่ พอแล้ว บ่ยากพี่น้องขั่วพริกแล้วก็มาตำ ไปก่อนบัดนี้ อันมื้อแลงสิเฮ็ดลาบให้เบิ่ง โอเคหวัดดีจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีจ้าบ๊ายบาย